ตราบฟ้ามีตะวัน อี พี แปด หมากเริ่มมีความรู้สึกดีกับ เก้า โดยไม่รู้ตัว วันฟ้าใหม่ เก้า สุภัสราโดนข้อหาก่อม็อบในหมู่คนงานในไร่แสงตะวัน เพราะส้มตำเป็นเหตุทำให้อาทิตย์หมากปริญ โกรธจนหัวร้อนความซวยมาตกที่พวกคนงานแก๊งของแสบแจ็คเฉลิมพลที่มาช่วยไร่กุหลาบของวันฟ้าใหม่โดนหางเลขถูกตัดค่าแรงไม่ได้เงินเดือนทั้งกลุ่ม วันฟ้าใหม่ตัดสินใจควักกระเป๋าตัวเองจ่ายเงินเดือนแทนหนำซ้ำยังเกทับด้วยเงินเดือนที่มากกว่างานสบายกว่าแถมด้วยข้าวปลาอาหารขนมเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีจนคนงานทั้งไร่ประท้วงใหญ่ขอลาออกไปอยู่ที่ไร่กุหลาบกับวันฟ้าใหม่ด้วย อาทิตย์ตกใจที่เห็นวันฟ้าใหม่เป็นลมหมดสติทันทีที่ได้ยินเสียงประทัดตอนไปวัดทำบุญเนื่องในวันครบรอบการเสียชีวิตของพ่อแม่ วันฟ้าใหม่ความเป็นห่วงที่เกิดขึ้นจากใจจริงแสดงออกมาชัดเจนโดยที่อาทิตย์เองไม่รู้ตัว ติดตามชม ตราบฟ้ามีตะวัน ได้ต่อเนื่องทุกวันจนถึง สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม เวลา ยี่สิบ ยี่สิบ นาฬิกาช่อง สาม กด สามสิบสาม